ครับกลับมาช่วงที่3ส,สุดท้ายของรายการบอกเล่า90ก,กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมอยู่กับท่านดรชัยมิสิตสมานส่วนนายกสมาคมและผมดรรรจนศักดิ์แทงซาศิวิไลลขาธิการสมาคมนะครับในช่วงที่3เราจะพูดถึงปัญหาการซื้อของออนไลน์ไม่ได้ดั่งใจไม่ตรงปก <laughs> <laughs> นะฮ<ค>ะ,ะ,ะเรื่องนี้ต้องขออนุญาตท่านนายกเลยนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะไม่ใช่คนอื่นไกลครับผู้ดีได้ผลกระทบเองฮะ อ่กล้องโซลินดรงฮะชื่อนี้คุณคุณฮะอะไรอะไรเดพิสิ์พิสิ์สมันสวนนะะนะฮะท่านเองได้รับผลกระทบนะครับเดี๋ยวท่านจะมาพูดถึงความเป็นมาปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเชิญรท,ท่านครับจริงๆแล้วผมผมก็ได้ยินแต่เขาว่ามาเรื่องไม่ตรงปกอยู่ในกลุ่มรายต่างๆเนาะซื้อของไม่ผมทดสอบซื้อนะทดสอบซื้อด้วยตัวเองอาจาโดรดดูที่มันตรงปกไหมผมลองเทสดูท่านซื้ออะไรฮะท่านนายกอ่ผมสั่งซื้อนาฬิกา แต่ได้แว่นตาสั่งซื้อนาฬิกาเลยนะอันอันหนึ่งสั่งซื้อแว่นตาอ่สั่งซื้อนาฬิกาแต่ได้แว่นตาอ่ากลายเป็นแว่นตายาวตาท่านแล้วก็เลยใจจับผิดให้ได้เลยสั่งซื้อครั้งที่สองอีกเพราะตามที่อยู่เขาาพยายามเหมือนสือบะสุดท้ายมันติดเว็บไซต์หนีไปแล้วสั่งซื้ออันดับแรกซื้อนาฬิกาอ่าแล้วได้แว่นตาแต่ได้แว่นตาอาท่านดูแว่นตานะฮะอันนี้ที่ที่สั่งนะฮะนายก นะฮะเป็นตาสามมิตินะฮะเปิดลงมาสภาพดีนะฮะใช้ได้เลยครับเท่าไหร่ครับท่านพันเก้าพันเก้าฮะเนี่ยผมผมผมพยายามจะจับถ้าอันนี้ถ้าไปร้านละยี่สิบาทมีไหมน่าจะไม่ถึงนะดูดิทองดมาเป็นชิ้นแบบนี้ครับเดียวจะถุงมาแลวนะฮะทีนี้ทีนี้การซื้อของออนไลน์เนี่ยอันที่มีคุณภาพก็มีนะครับที่เขาทําคุณภาพแต่เตือนภัยเพราะว่าพี่น้องไว้เลยว่า ของกีนแดงครับพวกเนี้ยไม่มีเบอร์โทรติดต่ออย่าซื้อโดยดีงขาดไอ้เว็บไซต์ที่โผล่ขึ้นมาโฆษณาไม่ตรงปกทุกอย่างไม่ปกเนี่ยดูใกล้เบอร์ชัวนิดนึงกล้อง z o o นิดนึงนะดูโหน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือดูแล้วได้ใส่น่าจะแว่นตาพิเศษน่าจะโอเคเลยฮะโอ้โหแบบฟอร์มพทิร์ที่ใช้ได้ถูกไหมครับแต่สภาพของจริงฮะอันนี้ขออีกทีหนึ่งนะฮะกล้องซูมไว้เลยนะครับดูชัดๆเลย นะครับราคาพันเก้าร้อยนะครับพันเก้าร้อยบาทพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะอ่อนเยอบเยิบเลยฮะครับทีนี้ก็เป็นการเตือนภัยก่อนจะซื้อของนะถ้าเว็บไซต์ที่เขามาตรฐานนะฮะก็ถึงไม่มาตรฐานแต่มีเบอร์ที่ติดต่อได้โดยตรงเพราะเบอร์โทรมันโกหกไปได้ทุกวันใช่ไหมเบอร์โทรนี้ต้องเป็นชื่อใครชื่อที่ใช้ได้ใช่ที่จริงปัญหาการซื้อข่าวออนไลน์เนี่ย นะครับไม่ใช่ท่านเจอคนเดียวอะไรหลายคนก็เจอเหมือนกันพูดง่ายแล้วพอมีปัญหาก็ไปแจ้งความกับตํารวจครับบางทีโอนเงินไปธนาคารในกระบวนการเนี่ยทั้งตารวจทั้งธนาคารบางทีก็พูดยากนะครับคือไม่สามารถที่จะอายัดเงินอายัดเงินได้แต่ว่าทีนี้เวลาทําคดีก็ยกตัวอย่างในึงกรณีอย่างที่ผมครอบครัวเคยเจอนะก็คือเรื่องของการซื้อของนะแล้วไม่ได้ถูกไหมปเ,เลยปเงินไ,ไปแล้วไม่ได้ของเลยอปิดไปเลย แล้วไปแจ้งความตำรวจรับแล้วแจ้งความตำรวจก็จะบอกว่าอุ้ยอันนี้ไม่ใช่คุณหรอกมันมีทั้งหลายเจ้ามีทั้งหลายคนถูกไหมก็ต้องไปดาเนินการตำรวจเองก็บางครั้งก็ขั้นตอนกระบวนการก็เยอะถูกไหมเสร็จบอกว่าต้องไปที่ธนาคารธนาคารบอกว่าต้องไปแจ้งความไปเอาใบแจ้งความต้องมีหนังสือนำเงินไปที่ธนาคารพอธนาคารเสร็จปุ๊บอายัดบัญชีถูกไหมกลับมาที่ตำรวจพอเราไปถามที่ธนาคารบอกว่าส่งเรื่องให้ตำรวจแล้วตำรวจ เก็บเอาไว้ในลิ้นชักตำรวจงานเยอะเก็บไว้ในลิ้นชักใช่คดีไม่สำคัญคดีมันคือบอกว่าก็สิบห้าไม่เกินพันใช่เหมือนอย่างเงี้ยถูกไหมท่านถามว่าคดีตามไหมไม่ตามแล้วจกลือนกับอกจายว่าเดี๋ยวมันจะได้สำนวนหรือเปล่าลงบันทึกลงบันทึกประจำประจำวันจากจากประจำวันเป็นประจำปีแล้วก็ลืมไปเลยนี่อาจารย์โดเมื่อคืนนี้เแหละเชิญต่อในยกผมนั่งคุยเรื่องนี้กับรองรองผู้กับกองปราบอาจารย์ก็โดน เขาเอาเวลาพูดนะเราเพราะแต่ช่วงหลังเราก็ต้องมามองว่าเวลาผมหลงสั่งซื้อของอะไรบางทีเราอยากได้เนี่ยถ้าเป็นเป็นมาจากกีนผมก็ถามไไอ้น้องๆที่มาส่งของนะมันบอกพี่ของถ้าของกีนเป็นอย่างนี้แหละบางทีเขายังถามเลยจะรับปอะพี่ไม่รับก็จะไปรับนะผมไปส่งใครเขาก็บ่นกันทุกคนผมก็ต้องมาดูว้าไอ้พวกนี้ใช่บางทีเรากดๆตรงไปบางทีเรานั่งดูอยู่ในโทรศัพท์เนาะเอ๊ะมันเข้าท่าดีหว่าเราก็อยากได้เห็นราคาไม่แพงอะไรนะฮะ แต่ว่าก็ขอเตือนลขนาดเราไปมองด้วยตายังไม่ได้ดีเลยภาษาอะไรจะสั่งผ่านออนไลน์เคนี้อีกเคมงของผมเจอเหรอผมเองท่านนายกเสืส้อสูรนะฮะ<อ>ชุดหนังนะะหนังแกะแกะจากกล่องเ <laughs> มคอินมาจากอะไรเยอรลัามานมับ้างอังกฤษบ้างเจอโลกกิจาก,การถูกไหมท่านนายกจะมีโฆษณาเชื่อไหมแบบนี้หละโอ้โหมาจากหน,นังแกะเลยแกะแกะมาฮะมาจากไชน่าเออหนังแกะจริงแกะแกะจากกล่องถูกไหมแล้ว เป็นอะไรที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงถูกไหมก็ังขายได้อยู่นะทุกวันนี้ก็ถึงบอกว่าการซื้อของในออนไลน์ภาพกับชีวิตจริงไม่เหมือนกันเราคงต้องทำยังไงไปทางอะไรกระทรวงดิจิตอลหรือเปล่าที่จะต้องดูแลเรื่องพวกนี้กระทรวงดิจิตอลก็คงไปไดูเรื่องอะไรในเรื่องในเรื่อง,องนใ,ในเรื่องพวกนี้ผมว่ามัน เจ้าเล็กเจ้าน้อยรวมๆกันความเสียหายสูงนะฮะถูกไหมแล้วคดีตรงเนี้ยตํารวจเองก็หนักใจในเรื่องของการรับแจ้งความไม่ใช่น้อยนะท่านท่านนายกขาไม่ใช่น้อยตอนนี้ผมตามไปสืบเรื่องนี้แล้วอาจารย์ลดครับผมสืบเองนะผมสืบว่ามันมาจากแหล่งที่ไหน,ต,นต้นตอต้นตออยู่แถวบางนามีบรษิษัทจีนมารับส่งสินค้าพวกนี้ไปสใส่ฮีเกอรี่มันมันมาจากจีนลงเครื่องเรือเรือมาเป็นหลังๆเลยนะมาเป็น เรือแล้วมันก็มามาแพ็คส่งส่งตามที่อยู่ที่เราเคยสั่งไปมาที่เคอรี่มันมันมาทําแป๊บเดียวมันรวยมากได้ได้วันมหาศารลรดออกวัน้เป็นเป็นสี่ห้าหกรถไปส่งเคอรี่อ่ะที่ดูมันอาจจะโดนตีกลับตั้ครึ่งหนึ่งมันก็คุ้มมาเพราะของคุณค่าไ <ป S 2> <บน S 1> ม่้องกองป่างเข้าไปตรวจสอบเลยนะท่านเดี๋ยวที่ผมผมผมในหนวันนี้เราเราได้รับการเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่ท่านนายกะครับทีนี้ก็ดูข้อกฎหมายข้อนี้จะเอาเล่นงานยังไงได้สคบก็ต้องไปดูแลใช่ไหมครับ แล้วก็การโฆษณาขายเนี่ยทีทคนไทยค่ะข,ขายอะไรเล็กเกน้อยทาไมตามไปสอบจะเจ็บค่าพระลูกมาสีดีนักไอโฟนนี่จะเจ็บหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมไอเนี่ยเขา<ม>จิ้งใหญ่จ้าอยู่มั้งหน่วยงานที่ดูแลทาไมไม่ดูไว้พวกนี้ขเขาจิ้งใหยจ้าก็เลยเส้นใหญ่หลอกลวงประชาชนนะถามว่ามันวันหนึ่งมันมีคําสั่งซื้อแสนหนึ่งอ,ะอ่ะก็คุมแล้วรูดสักหมื่นหมื่นมันก็คุมแล้วเอาง่ายอีกทีก็ได้วันนี้พันเก้านะะ S <S ท like ่านผู้ชมทางบ้านว่าบ้านอย่างเงี้ยเท่าไหร่ฮะต้นท like ุนไม่ได้พลาสติกนะฮะพลาสติกล้นๆเนี่ยยี่สิบาทได้มาอ่าจะประมาณนั้นนะถูกไหมฮะครับแล้วแล้วมองขยันนะถ้าสอนแล้วผมยังมองไม่ออกกันเลยนั่นจะปรับสูงยังไงไม่รู้ผมปรับแล้วล่วงกลาวลงมาเลยฮะเออนี่ไม่ไม่ก็ไม่เกีทยงกันวางดีกว่าเอาเชิญต่อว่นเล่นนะครับ ก,ก็เดี๋ยวหาข้อมูลให้แน่นกว่าน,นี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็จะแจ้งสหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปคือคือคือ,คอพอเราโดนด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ต้องต้อง,ต,องตามสืบหน่อยใช่ใช่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ทางสมาค,คมผู้สื่อข่าวสมุนชนและสงังกรมทศไทยเนี่ยผมและพระท่านนายกเองก็ได้รับผลกระทบแล้วก็มองว่า้เรื่องนี้เราปล่อยไม่ได้เราต้องต้องมีการติดตามเมืม่อเมื่อคืนผมนั่งคุยกับท่านรองผู้กับรองผับท่านที่เล่าฟังที่ท่านโดนไม่ไม่ใช่เรื่องซื้อของแบบนี้ซื้อของแบบนี้คนอาจจะโดนทั่วไปแต่ว่า มีอีหนึ่งเออเลยเป็นเกล็ดมาพูดให้้สมาชิกรู้ครับท่านบอกว่าท่านจ้างออกแบบบ้านอืมาะอินเอร์เน็ผ่านออนไลน์นี่แหละเสร็จแล้วก็ขอคิดค่าจ้างไว้สามหมื่นตอนแรกก็ขอห้าพันก่อนมาจาท่านจ่ายไปเสร็จแล้วก็บอกเลยจะส่งแบบน่นแบบนี้มาดูให้อ่ตรงขอมาอีกห้าพันท่านก็ให้ไปอ่เสร็จแล้วก็ออะไรไม่รู้หมดได้โดนไปสองหมสอง แล้วแบบไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเลยก็ขอเอาคุณจะเขียนแบบผมอะ่ะคุณทําไมมามา,มาดูห้องผมเลยมาดูบ้านผมจะเป็นเป็นปรับปรุงอะ่ะเขาเรียกปรับปรุงอาคารชุดอะไรเนะเสร็จแล้วก็คุยไปคุยมาก็มาหาเขียนในโฟล์ไฟล์เป็นเอ็มดีนะเป็นบริษัทใหญ่โตนะอ่าเข้าไปมีมีภาพเยอะแยะไปหมดสุดท้ายมาหาเนี่ยมานั่งแท็กซี่มาบอกว่าเอ็มดีเลยนะัน่งแท็กซี่มาแต่งตัวเขาสมสมมันดูปแปลกแปละมันดูปแปลกแปลก็เลยคุยกันสนุดท้ายก็คืนเงินให้แล้วก็ พอคืนเงินให้ท่านเสร็จมันรู้ว่าเป็นตำรวจนมันก็ปิดปิดเวบหนีเลยคือมาหามาหาแล้ตังค์มาคืนด้วยไม่คืนรอคืนอีกวันหนึ่งก็คืออีกหลายวันอ่ะคืนก็ไปไปหาเน,นาคืนให้ทางที่บ้าน,<ห>นบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่แถวแถวเน,นี่ยแถวตาดเพ้าหรือแถวพระเจ้าคนเนะแต่ไปโอนเงินคืนให้แถวแถวคูคูโคน้หนป่าเนื่องาจากกลัวจับทางได้อยู่ที่ไหนกองปราบสืบไม่ยากนะเรื่องนี้ถูกไหมครับสืบไม่ยากแต่ว่าก็ไม่อยากทำก็ไม่อยากทําถือว่า ได้เงินคืนแล้วแต่ผมก็ว่าขบวนการนี้มันก็ไปหาไปหลอกคนอื่นอยู่แหละมันก็ต้องไปมองว่าผู้ที่รับผลกระทบมาร้องเรียนก็ถือว่าเป็นคดีแล้วแต่ถ้าไม่มีเป็นรายแรกก็ช่วยไม่ได้ที่ที่ท่านมาเจอตตำรวจด้วยต้องต้องดูให้ดีนะการการการจ้างการเสียเงินนะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ด้วยความสถานการณ์โควิดก็ไม่อยากเจอกันในส่วนนี้ไม่ไม่ใช่ความที่ที่ว่าหลงกลอะไรนะก็เพราะว่า เลยไม่ได้ไปที่บริษัทเขาอะไรเงี้ยก็กระแสบอกว่าการพาออนไลน์มาอันดับหนึ่งในขณะเดียวกันออนไลน์มันก็ต้องมีมีคุณและมีโทษถูกไหมถ้าบริษัทใหญ่ๆค่าขายก็มีมาตรฐานถูกไหมอันสินค้าคุณไม่ตรงมาตรฐานก็สามารถส่งคืนได้แต่คัดหรือตีคืนก็โอเคถูกไหมครับคือบางบริษัทที่ดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณในเรื่องของการมีความถูกต้องมีมีสัจจะในการซื้อขายถูกไหมครับแต่ระเภทอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว ที่ตั้งบางทีก็อยู่ต่างวัดหรือที่ตั้งก็อยู่ต่างประเทศ <S <S แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าผู้ค้าขายออนไลน์รายย่อยผมว่ายากลยถ้าคือตระวนเงินไม่เยอะจะไปโกงเงินมากมายถูกไหม <S <S ใช่ครับสมัยนี้ในการสืบจับมันไม่ยากหรอกครับนะครับผมผมเรียนึงตรงเลยตาลํารวจมันดําเนินการได้เต็มอยู่ที่ว่าจะทาหรือไม่ทําถูกอยู่ที่ว่าจะทาหรือไม่ทำ <S <S ถูกไหมมันคุ้มคดีหรือไม่คุ้มคดีซึ่งจริงมันไม่ใช่ถ้าถือว่าอะไรที่เป็นคดีความแล้วมันก็คือคดีมูลค่าความเสียหายจะน้อยต่อคนแต่รวมทั้งประเทศผมว่ามัน รวมไหนเจ้าว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันนะฮะต้องพูดถึงเป็นสิบล้านหลักสิบล้านถูกต้องใช่นะฮะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รายการเราบอกเล่า90้าเนี่ยฮะสมาคมผู้สื่อข่าวสมเดชนเพื่อสังคมประเทศไทยที่เราได้นําเสนอทั้งสประเด็นตั้งแต่ช่วงแรกช่วงสองช่วงสามของรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทบาทสื่อที่ถูกจำกัดจากตำรวจเองซึ่งจริงไม่ถูกต้องถูกไหมครับถูกติแล้วก็เรื่องของการล้อมเรียนเราถือว่าเราพยายามที่ติดตามอยู่ถูกไหมท่านนายกตรงนี้นะฮะ ทุกเรื่องเราก็ได้มีการสั่งการไปนะครับแล้วก็หมายเรื่องของเอทีเคที่ให้ร้านค้าหรือคลินิกเป็นตัวจาหน่ายหรือเป็นตัวที่เข้าไปให้กับตรวจถูกไหมครับตรงนี้คงต้องอย่างที่บอกว่าคงต้องฝากในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยถูกไหมรับผมยังไม่แอบกระซิบถามคุณนิกรถามจริงะในฐานะค้าขายที่พวกเกี่ยวกับพวกยาผลิตภัณฑ์มันใช้ได้ผลที่ไม่เอทีเคหมอก็ยังยังยังไปคุณทางมเลย ก็มันมีออยอนะอายาอายาก็ไม่ได้วุ่ถึงคุณอาพ่อเขาไม่รันนะคือมันพูดนยากฮะอันตัอันนี้เราเราเรามองว่ายังไงเนี่ยจะจะจะให้มันเหมือนก็ตรวจแล้วยังไงมันจะมีกระบวนการต่ออย่าให้มันเหมือนเหมือนเครื่องตรวจระเบิดนะฮะที่มันตรวจไม่ได้อ๋อไอไอไอที่ตรวจก็เรียกอะไรนะไอสององไออะไรสองร้อยมั้งหรือสองพันเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าบางอย่างมันก็ต้องว่างันไปตามเดิมพ่าถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของปัญหาออนไลน์นะครับอ่าวสุดท้ายท่านนายกมีอะไรที่จะแจ้งทางสื่อมวลชนเราแล้วก็ที่น้องที่น้องทางบ้านครับเชิญครับครับก็เรียนสมาชิกสมาคมทุกทา่านผ่านทางสื่อเราเลยคนระับว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเริ่มจางๆไปแล้วประมาณเป็นปลายเดือนพฤศจิกายนเราจะจัดประชุมวิสามัญ อันนี้เราเราเราวางไว้ถูกไหมครับท่านครับเพราะว่าเราไม่ได้จัดมา2ปีเนี่เกิดโควิดนี่ไม่ได้จัดนะฮะจัดไม่ได้เพราะด้วยสถานการณ์ห้ามห้ามคนชุมนุมเกิน1ิคนเกิน15บหคนสิคนเป็นลอกเรื่อยๆมาทำให้สมาชิกหลายท่านห่ะเอ๊สมาคมยังอยู่ดีมีสุกอยู่ไหมเราก็ได้อาศัยการพูดผ่านรายการให้ให้รับรู้ว่าการปริบติ การปฏิบัติงานการทํางานของสมาคมยังเดินไปเรื่อยๆอยู่ฮะในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนตาม,มาข้อบังคับที่เราได้และจุดประสงค์ที่เราได้ดําเนิน,น,นสมาคมมาฮะดำเนิน,นการของสมาคมมาครับก็ท่านสามารถติดตามรายการของรายการเราได้นะครับที่ทาง youtube นะครับของสมาคมเรานะครับและทั้งทางเว็บไซต์ของสมาคมเราเหมือนกันที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแล้วก็สามารถที่สแกนชมรายการเราได้เหมือนกันนะครับ ทีท่เว็บไซต์ของ Thailand Today 2 0 2 0 b c o m ของอาจารย์โรดก็สามารถคุยได้นะครับ,รบไปติดตามได้ในเว็บไซต์ทั้ง YouTube และก็สงสมาคมด้วยครับส่วนของสมาคมก็สามารถร้องเรียนร้องทุกโดยเข้าไปที่เว็บ j m j m t นะฮะ 2019.com ฮะก็สามารถท่านสามารถที่จะโรดใบร้องเรียนร้องทุกได้มีปัญหา เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์มีปัญหาเดือดร้อนอะไรที่ท,ท่านที่ว่าสมาคมจะพอจะช่วยได้ท่านก็เขียนเข้ามาแล้วก็ส่งมาทางเมลหรือว่าส่งไปจดหมายมาตามที่อยู่ของสมาคมก็ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการร้อง,รองเรียนร้องทุกข์มาที่สมาคมเราอ่ะมันจะได้ไม่ได้เป็นข่าวโดวง่งดังตุมตามเหมือนไปร้องอื่นเขาที่เขาทำกันทางทางเฟซบุ๊กทางไลน์นะฮะเพราะว่าของเราต้องสืบหาข้อเท็จจริงจนได้ข้อชัดแจ้งเพราะของเรามันเป็นทําตามระบบกฎหมายครับอ่าฉะนั้นเอ่อ ไม่แท้ไม่ใช่ว่าท่านท่านร้องมาแล้วทําไมเรื่องเงียบเราติดตามให้อยู่อย่างเงียบหาข้อมูลสื่อพ้นข้อข้อแท้จริงอยู่อย่างเงียบๆนะฮะก็ก็ขอขอให้ทุกท่านที่ร้องเรียนเข้ามาก็ใจเย็นนิดนึ่งนะฮะกำลังดําเนินการให้ทุกเรื่องอยู่ครับทำในที่ถูกต้องครับก็วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ